สวัสดีครับ เฮียนพหมูนุ่มนะครับ เฮียนพหมูนุ่มก็อันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ มาพบกันกับ การตรวจเช็ค นะครับ ตรวจเช็คความ เก๊แท้ต่างๆของวัตถุมงคลที่กำลังโด่งดังทะลุฟ้า ทั้งเมืองไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราเยอะแยะมากมาย นะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับเป็นวัตถุมงคลที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมมากๆจริงๆเฮียนพไปวัดเจดีย์มาตั้งแต่ปี 59 แล้วล่ะครับ ไปตั้งแต่ปี 59 แล้วนะครับตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ดังในวัดยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายนะครับกองประทัดก็ยังไม่ได้ย้ายนะครับพื้นเพิ่นยังไม่ได้เทนะครับเขาก็ไม่นึกว่าเขาจะดังขนาดนี้นะครับแล้วก็ไปเลี้ยงโรงทานไปอะไรต่ออะไรที่วัดเจดีย์มาตลอดนั่นแหละครับ ก็ แต่ปีนี้ไข่ก็โด่งดังมากนะครับก็เฮียก็เลยมีจุดประสงค์ก็คือแจกไลฟ์สดเนี่ยแจกผ้ายันไป 200-300 ผืนได้นะครับ ก็จุดประสงค์ของการทำคลิปเนี่ยก็บอกมาตลอดทั้ง2คลิปนั่นแหละนะครับตั้งแต่คลิปที่1ที่2อันนี้เป็นคลิปที่3ก็คือมาตอนหลังๆเนี่ยมันมีผู้คนมาสอบถามเยอะว่าของเก๊เป็นยังไงของแท้เป็นยังไงเฮียที่วัดสร้างหรือเปล่าคำถามยอดฮิตเลยคือวัดสร้างไหมรุ่นนี้วัดสร้างหรือเปล่ารูปร่างแบบนี้วัดสร้างไหมวัดสร้างกี่รุ่นสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เฮียก็เลย พอดีทางวัดเนี่ยเขาทำหนังสือออกมาจำหน่าย นะครับหนังสือรวบรวมวัตถุมงคลของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับที่ทางวัดก็ทำมาจำหน่ายนะครับนะ เล่มหนึ่ง 2,500 บาทนะครับเฮียก็เช่าบูชามา2เล่มนะครับเช่าบูชามา2เล่มเลยนะครับ เอามา2เล่มแล้วก็ วัดเขาก็สรุปมาทั้งหมดเลยนะครับว่าเป็นวัตถุมงคลตั้งแต่ปี 2526 ที่มีการสร้างไอ้ไข่รุ่นแรกมาจนถึงปี 2562 นะ ไม่ใช่ 63 ไม่ใช่ปีนี้นะถึงปี 2526 ถึงปี 2562 นะครับก็คือ ตั้งแต่มีการสร้างมานะครับ40 ปี26 กับ 62 นะครับ ครับก็30 กว่าปีมั้งเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บวก นะครับก็ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ก็เลยเอามาไว้ให้ตรงหน้าตรงนี้นะครับว่า เราบอกรุ่น 1 รุ่น 2 ไปแล้วจุดประสงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเอามานำเสนอตรงนี้บอกเลยนะครับว่า ไม่ได้มีการมาชี้เก๊หรือแท้หรืออะไรแต่เพียงแต่ว่าให้ท่านได้ดูว่าวัตถุมงคลที่ออกจากวัดเนี่ยมีรูปร่างเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ปีนี้มีกี่รุ่นปีนี้มีกี่รุ่นเวลาที่ท่านไปได้วัตถุมงคลของไอ้ไข่วัดเจดีย์มาท่านจะได้เรียกถูกอันนี้รุ่น 1อันนี้รุ่น 2อันนี้รุ่น 3อันนี้รุ่น 5รุ่น 10อะไรอย่างเงี้ยเริ่มจะได้รู้สร้างปีไหนอย่างไรทีนี้ให้ท่านคิดไว้ก่อนเลยถ้าสมมุติว่าวัตถุมงคลที่ท่านได้มาไม่ว่าจะเป็นของขลังเครื่องรางผ้ายันหรือว่าอาจจะเป็นกำไลแหวนหรือว่าอะไร ตะกรุดหรือว่า เหรียญเนี่ยถ้าไม่มีในหนังสือเล่มนี้นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า วัตถุมงคลนั้นอาจจะไม่ได้ออกจากวัดเจดีย์นะครับอาจจะไม่ได้ออกจากวัดเจดีย์อาจจะเป็นของแท้แต่ออกจากวัดอื่นไง วัดอื่นเพราะว่าตอนนี้วัดทั่วประเทศไทยเนี่ยก็สร้างไอ้ไข่วัตถุสร้างไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์กันเต็มไปหมดเลยเกือบทุกวัดเลยนะครับสร้างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ของท่านที่ได้มารูปร่างแปลกๆหรือไม่เหมือนในหนังสือนี้นะครับถ้าติดตามเฮียนพไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเอามาลงให้ดูทุกรุ่นเนี่ยถ้าของท่านไม่เหมือนเนี่ยนะครับก็ให้บอกเลยว่า ของท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกจากวัดนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าของท่านจะเก๊นะมันอาจจะแท้ก็ได้หรืออาจจะเก๊ก็ได้เพราะทุกวันนี้ตอนนี้แถว แถวท่าพระจันทร์แถวอะไรต่ออะไรเนี่ยครับโรงงานที่ทำของปลอมเยอะแยะมากนะครับ เยอะแยะมากก็ทำกันขึ้นมานะครับ ที่เป็นจิวเวลรี่บางแถมธูปบางอะไรบ้างนะครับที่โดนหลอกโดนอะไรกันก็เยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่เป็นไรเฮียนพก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ ไปก้าวล่วงใครละครับนะครับก็ขอให้ท่านที่มีอยู่ก็ศึกษาเอาเท่าที่เฮียมาให้ดูนี่แหละครับอย่างน้อยก็รู้ประวัติไปด้วยกันนะครับไปพร้อมๆกันอ่ะ รุ่นแรกเนี่ยอธิบายไปแล้วเมื่อ EP 1นะครับรุ่นแรกนะครับ ปี 2500นะครับปี 2526นะครับฉลองสมณศักดิ์ นะครับพ่อท่านเทิมหรือพระครูเจติยาภิรักษ์เนี่ยนะครับ2536ไอ้26เนี่ยมีแค่ 1,000 เหรียญ นะครับปัจจุบันนี้เหรียญสวยๆนี่เล่นซื้อขายกันเป็นล้านแล้วนะครับถ้าไม่สวยก็น่าจะหลายแสนอยู่ นะครับมูลค่ามีแต่ขึ้นไม่มีลงเลยนะครับวัตถุมงคลไอ้ไข่ ปีรุ่นที่2เนี่ยสร้างเมื่อปี2535ยังทันหลวงพ่อเทิมอยู่นะครับยังทันอยู่นะครับ ปี2535นะครับยังทันอยู่รุ่น2ก็อธิบายไปแล้วเมื่อ EP 2นะครับก็คือสร้าง 5,000 เหรียญ อธิบายไปแล้วทีนี้มารุ่นนี้นะครับวันนี้ก็คือจะมาคุยกันที่รุ่นที่3นะครับรุ่นที่3เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่ทำ เขาเรียกว่าปี2538สร้างปี2538นะครับย้ำว่าสร้างปี2538สร้างเพื่อเตรียมไว้แจกงานพระราชทานเพลิงศพ นะครับพ่อท่านเทิมคือพ่อท่านเทิมเนี่ยแกเมื่อปี38เนี่ยนะครับคือพ่อท่านเทิมเนี่ยแกเสีย แกมรณภาพปี2540แต่เมื่อปี38เนี่ยนะครับ แกบอกว่าให้จัดสร้างวัตถุมงคลของไอ้ไข่ วัดเจดีย์ให้สร้างแบบเป็นย้อนยุคก็คือให้กลับไปใช้ปี2526แต่สร้างปี2538ให้ย้อนยุคให้เหรียญเนี่ยย้อนยุคไปเป็นปี2526นะครับเพื่อไว้แจกงานศพของท่าน เหมือนกับท่านจะรู้ว่าท่านจะต้องมรณภาพอีกไม่นานอะไรเงี้ยท่านก็เลยสร้างไอ้ไข่วัดเจดีย์ นะครับย้อนยุค เป็นปี2526นะครับเอาไว้แจกสำหรับงานท่านพอหลังจากนั้นมาปี2540นะครับเดือนสิงหาคมปี2540พอท่านเทิมแกก็เสียชีวิต แกก็เสียชีวิตนะครับก็คือการมรณภาพพระก็เรียกมรณภาพนะแกก็มรณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยนะครับ ที่ระบุว่าปี2526เนี่ยเท่ากับมี2รุ่นนะ นะครับท่านต้องดูให้ดีนะมี2รุ่นนะครับสร้างปี2526คือสร้างครั้งแรกเนี่ย 1,000 เหรียญ ส่วนมาสร้างครั้งที่2เนี่ย2538เนี่ยนะครับ สร้างจำนวน 16,000 เหรียญ นะครับ 16,000 เหรียญแล้วระบุว่าสร้างปี2526เขาเรียกย้อนพศ ย้อนพศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านได้เหรียญไอ้ไข่ ที่ระบุว่า2526เนี่ยท่านต้องดูได้ว่ามันเป็นเหรียญ รุ่นแรกหรือเหรียญย้อนพศอันนี้ถือเป็นความรู้นะครับอันนี้ยังต้องให้ความรู้นะครับ เหรียญย้อนพศเนี่ยบางทีท่านจะไปนึกว่าท่านเป็นรุ่นแรกของท่านไม่ใช่รุ่นแรกแต่เป็นรุ่นที่3เพียงแต่ว่าเขาใช้พศของรุ่นแรกเอามาระบุใส่ให้ดูกันเลยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ นี่คือเหรียญย้อนพศ นะครับเหรียญย้อนพศนะครับ เนี่ยนะครับเหรียญย้อนพศ นี่คือเหรียญรุ่น3นะครับที่พ่อท่านเทิมให้สร้าง ย้อนพศเพื่อเตรียมไว้แจกงานศพของท่าน นะครับท่านจะเห็นได้ว่า เนี่ยเหรียญย้อนเนี่ยนะครับระบุชัดเจนเลยว่า ไอ้ไข่วัดเจดีย์ปี2526นะครับย้อนพศนะแต่ว่า พิมพ์ทรงเนี่ยนะครับจะแตกต่างกับรุ่นแรกไป นะครับถ้าท่านดูรุ่นแรกเดี๋ยวเฮียนพย้อนให้ดูนิดนึงท่านจะได้เห็นภาพ รุ่นแรก เนี่ยรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนี่ก็ระบุปี2526นะครับแล้วก็รูปร่างของไอ้ไข่หรือว่ารูปร่างของตาไข่หรือบ่าวไข่เนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่น3นะครับโดยเฉพาะจุดสำคัญคือ ที่ มือพนมเนี่ยที่เฮียนพบอกมาทุกครั้งเป็นจุดจ่ายเงินก็คือจะมีเส้นแตกตรงนี้4เส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีเส้นวิ่งด้านหลังอยู่นะครับขนแมวต่างๆเนี่ยนะครับ 2-3 จุดที่เขาพูดกันนะครับ นะครับส่วนลำตัวองค์อะไรต่างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะจะล่ำบึกอย่างนี้แต่พอมาเป็นรุ่น3เนี่ยนะครับเป็นรุ่น3นะครับ มาเป็นรุ่น3เนี่ยเขาก็ระบุปี2526เหมือนกันนะครับระบุปี2526เหมือนกันนะครับนะแต่สร้างปี2538ให้ดูนะครับเนี่ยที่วัดเขาระบุชัดเจนนะครับเฮียนพไม่ได้พูดเองนะ เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ รุ่น3เนี่ย ย้อนพศ2526เนี่ยพศ2538เนื้อทองแดงรมดำ นี่วัดเขาบอกชัดเจนเลยนะครับว่า เหรียญไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์รุ่น3ก็คือย้อนพศรุ่น3นะครับสร้างปี2538แต่ย้อนพศเป็นปี2526เพราะฉะนั้น ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ รุ่นแรกคือปี 2526 ส่วนรุ่น 3นี่ก็ปี 2526 เหมือนกันแต่เป็น เขาเรียกว่าย้อนพ.ศ.สร้างทีหลัง ให้ท่านได้ดูนะครับส่วนตำหนิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นตำหนิที่ ชัดคือที่ชัดๆเนี่ยก็คือ นะครับถ้าท่านเห็นพิมพ์ของไอ้ไข่รุ่นแรกเนี่ยท่านจะมาดูนี่แล้วท่านจะรู้เลยว่าไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันพื้นผิวอะไรต่างๆนี่ก็ไม่เหมือนนะครับนะรูปทรงต่างๆเนี่ยนะครับก็ไม่เหมือนที่สำคัญคือ ปลายไม่มีรอยแตกนะครับด้านหลังนี้เส้นวิ่งก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับแต่เป็นเหรียญแท้ไหมเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้แต่ย้อนยุคเขาเรียกว่าย้อนยุคย้อนพศย้อนพศ นะครับขอบตัดก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ท่านได้ระบุมาปี2526เนี่ยท่านก็ต้องจำตำหนิรุ่นแรกกับรุ่น3ให้ได้ นะครับเพราะว่าพศเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันส่วนของเก๊เนี่ยนะครับก็ทำส่วนใหญ่ก็ ทำเก๊ระบุ26ก็จะบอกว่าเป็นรุ่นแรกอย่างเดียวเลยแหละครับก็ตีกันเป็นรุ่นแรกแต่จริงๆ26เนี่ยมีทั้งรุ่นแรกและรุ่น3เดี๋ยวเฮียให้ดูนะครับ ให้ดูปุ๊บนี่ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญย้อน นี่นะครับ นี่ทางวัดก็ระบุเลยเหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่น3ย้อนพศ นะครับนี่ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆให้ท่านได้จดจำนะครับ ครับหูจะเป็นห่วงเหรียญนะครับเหรียญจะเป็นการเจาะนะครับ มีรอยเยินมีรอยเยินของ เขาเรียกอะไร เนี่ยนะครับถ้าท่านเห็นเนี่ยจะเป็นรอยเยินของหูนะครับการตอกลงไปเนาะ ครับตอกทะลุมาด้านหลังนะครับ พื้นผิวก็อันนี้นะครับก็จะไม่เหมือนรุ่นแรกนะครับ ชัดเจนเลยนะครับคือเป็นลักษณะเป็นต่างระดับเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ขอบนี้จะเล็กกว่า คือมองปุ๊บก็จะรู้เลยนะครับถ้าท่านดูจากรุ่นแรกที่เฮียนพอธิบายไป แต่ระบุพศเดียวกัน คือ2526เหมือนกัน เนี่ยระบุ2526เหมือนกัน นะครับแล้วก็รุ่น3เนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าขนาดตัวหนังสืออะไรต่างๆนี่อาจจะความล่ำอะไรต่างๆอาจ จะน้อยกว่ารุ่นแรกนิดหนึ่งนะครับเนาะ ก็ให้ท่านจดจำให้จดจำหน้าตาไอ้ไข่ เนี่ยนะครับ ที่ไหปลาร้าก็ต่างกันนะครับอันนี้พูดแบบเราคนไม่เป็นนะ คนดูจากหนังสือด้วยกันเนาะถ้าเซียนนะเขาอาจจะมีจุดตายจุดอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกกันนะครับแต่เฮียก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้คือ รุ่น3นะครับสร้าง 16,000 เหรียญสร้างเอาไว้แจกงานศพ แจกงานพระราชทานเพลิงศพของพ่อท่านเทิมนะ พ่อท่านเทิมเนี่ยท่านสร้างเหรียญนี้เมื่อปี 2538 นะครับสร้างปี 2538 นะครับ โดยท่านให้สร้างย้อนยุคเป็นปี 2526 นะครับ ท่านให้สร้างย้อนยุคเป็นปี 2526 แล้วท่านก็มาเสีย หรือว่ามามรณภาพปี 2540 นะครับเหรียญทั้งหมดนี้ก็ถูกแจกไปให้กับคนที่มา มาที่งานพระราชทานเพลิงศพของพ่อท่านเทิมนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญรุ่น3นะครับเหรียญรุ่น3มาให้ดูเผื่อจะไปได้อีกสักรุ่นหนึ่งจะทำสักคลิปหนึ่ง20 นาทีเนาะ จะได้ ไม่นานมากแล้วท่านก็จะได้ ไม่ ได้รีบตรวจเช็คกันโอเค เดี๋ยวไปรุ่น4เลยนะครับอันนี้รุ่น3แล้วเนาะให้ดูละ มีเวลาจะได้ไปรุ่น4เผื่อท่านไปเจอนะครับ เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่น4เขาว่าไว้ยังไง ให้ดูอันนี้ก่อน นี่เปิดกันจากหนังสือเลยนะครับไม่ได้เอามาพูดกันเองนะครับเพราะเฮียก็โอ้โหเยอะมันจำไม่ได้ <laughs> เพราะว่า เขาสร้างไว้เยอะมากรุ่น4ท่านดูรุ่น4รุ่น4เหรียญรุ่น4นะครับปี2541นะครับปี2541สร้างเมรุหรือว่าสร้างเมรุวัดเจดีย์ เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่น4เนื้อทองแดง เนื้อทองแดง รุ่น4เนี่ยสร้างแค่ 2,500 เหรียญนะครับ นะรุ่น4เนี่ยสร้างแค่ 2,500 เหรียญนะ นะครับเนี่ยปี2541เนี่ย เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่น4เนี่ยสร้างแค่ 2,500 เหรียญนะครับเพื่อสร้างเมรุเดี๋ยวให้ดูรุ่น4มาดู รุ่น4เป็นยังไง รุ่น4นะครับนี่เขาระบุเลยเหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่น4 2541เนื้อทองแดงลมมันปู เนี่ยนะครับรุ่น4เนี่ยมือจะผิดเลย มือจะต่างกับรุ่น1 2 3เลยเนาะดูที่ปลายมือนะครับ มือกับไหปลาร้ามาชนกันเลยนะครับนี่จุดสังเกตเลยนะครับง่ายๆจุดสังเกตแบบคนไม่เป็นนะครับแต่ว่าดูจากรูปเนี่ยนะครับ ก็ดูชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับ ไหปลาร้านี่ปุ๊บนะครับต่างกันเลยกับรุ่นแรกเพราะไหปลาร้านี่จะเป็น เหมือนเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับถ้ารุ่น1 2 3นี่จะแยกนะครับไหปลาร้าจะไม่มาชนกันอย่างนี้ และปลายมือก็ได้ไม่ได้มาชนอย่างนี้อันนี้รุ่น4นะครับรุ่น4เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง นะครับแล้วก็ขอบตัดนะครับขอบอันนี้เป็นขอบ ให้ดูเร็วขึ้นเพื่อท่านจะได้ไปเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นขอบตัดก็เป็นขอบตัดเรียบร้อยนะครับตัดทีเดียวเลยนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับ นะไม่มีรอยลึกรอยอะไรเลยนะครับถือว่าอันเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญสวยๆก็ได้นะพูดถึงเพราะว่าดูการตัดขอบแล้วตัด เหมือนตัดเรียบร้อยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ตัวตัดขอบคมนะปุ๊บเดียวเลยนะครับดูแล้ว เดี๋ยวให้ดูมุมนี้บ้างด้านหลัง นะครับนี่ตัดขอบก็เรียบร้อยดีเหมือนกัน นี่เอากล้องนี้ให้ดูหน่อยเผื่อจะเห็น มันจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ สลับด้าน <laughs> ขยายให้ดูนิดนึง นี่ขอบนะครับ นี่ขอบนะนี่ก็ซื้อแว่นมานะครับอยากให้เห็นกันชัดๆนี่นะตัดขอบแล้วด้านหลังก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นไฟด้วยเดี๋ยวแป๊บมีไฟ ดับไฟหน่อย ท่านจะได้เห็น นะครับ ให้ดูเลยอย่างนี้ดีกว่า ตาสบาย เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่น 4 2541 เนื้อทองแดงลมมันปู นะครับเขาระบุชัดเจนนะครับว่าสร้างปี 2541 เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปงงนะครับเพราะว่าพศ ระบุชัดเจน แต่ถ้าท่านไปเจอของเก๊ ที่เก๊ปี 2541 เนี่ยนะครับท่านก็ต้องจดจำแหละครับว่าของแท้ของปี 2541 เนี่ย รูปร่างไอ้ไข่ก็จะเป็นอย่างนี้ดูหน้าตา ท่านต้องจำหน้าไว้เลย นะครับที่มวยผมก็รู้สึกจะไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดเขาเรียกว่าเป็นเม็ดพระศกอ่ะ ปกติท่านรุ่น 1 2 3เนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะมีเม็ดอยู่ 5-6 เม็ดถ้าจำไม่ผิด นะครับแล้วไหปลาร้าก็จะไม่เป็นแนวแบบนี้อันนี้รุ่น 4 จะเป็นแนวแบบนี้เลย นะครับมือพนมก็มาชนปลายแหลมอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไปเจอเหรียญรุ่น 4 ที่ระบุว่า ปี 2541 เนี่ยถ้าระบุว่าปี 2541 แสดงว่าเป็นรุ่น 4 ถ้าระบุแบบนี้2541เนี่ยเป็นไอ้ไข่รุ่น 4 ทีนี้พอท่านเห็นว่าเป็นไอ้ไข่รุ่น 4 ท่านก็จะได้จดจำได้ว่าอ๋อ รุ่น 4 นี่มันเก๊หรือมันแท้ใช่ไหมท่านก็มาดูเลย เนี่ยเฮ้ยรุ่น 4 ที่ดูเฮียนพวันนั้นในหนังสือเขาสร้างรูปร่างเป็นอย่างนี้เว้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เนื้อทองแดงลมมันปูเว้ยถ้าดำปิดปีมาแสดงว่าเก๊เลย นะครับเพราะเขาระบุอยู่ชัดนี่ว่าลมมันปูลมมันปูคือจะออกสีแดงๆนะครับออกสีแดงๆนะครับออกสีแดงๆนะครับ นะไม่ใช่ออกดำปิดนะ คือลมมันปูเนี่ยลมมันปูเนี่ยข้อดีของมันคือเวลาลมไปแล้วเนี่ยนะครับลมรักษาเหรียญไปแล้วเนี่ยเขาลมมันปูว่าลมสีเนี่ยออกแดงๆเนี่ยไม่ได้ดำเนี่ยนะครับ ออกแดงๆเนี่ยมันจะทำให้องค์พระเนี่ยนะครับองค์พระที่สร้างบริเวณนี้มันจะโดดเด่นขึ้นมาแต่ถ้าเป็นดำเลยเนี่ยถ้าลมดำเลยเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า มันองค์พระก็จะไม่ค่อยโดดเด่นแต่มันก็จะรักษาผิวได้ นะครับก็สวยไปคนละอย่างบางคนชอบสีดำก็ชอบเขาก็ชอบสวยเพราะบางคนชอบรถสีดำอะไรแบบนี้บางคนก็จะชอบ นะครับนะบางคนก็อย่างอาวุธปืนบางคนก็ไปลมดำให้มันดูสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ไปทำเป็นชุบสแตนเลสให้มันขาวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ลมมันปูนะครับ ปี 2541 เดี๋ยวให้ดูที่เขามี เหรียญสวยๆไหมเขามีขยายให้ดูด้วยนะ นะครับให้ดู นี่เขามีขอบเหรียญให้ดู 2541แต่นี่ก็จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า เป็นอย่างว่าแหละเขาไปนิยมเล่นรุ่นหนึ่งกันซะนะครับแต่จริงๆแล้วรุ่นหนึ่งนะมี1,000 เหรียญ แต่รุ่นนี้นะครับถือว่าสร้างน้อยนะ 2,500 เหรียญเอง นะครับรุ่น4เนี่ยนะครับ สวยด้วย เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลมมันปูจะไม่ดำ นะครับลมมันปูจะไม่ดำนะครับ ถ้าลมดำคือดำ อันนี้เขาระบุชัดเจนเลยว่าเนื้อทองแดง ลมมันปูเนี่ยเห็นไหมนะครับต้องขยับเพราะว่ากล้องมันมาไม่ถึง เนี่ยลมมันปูนะครับแล้วก็เดี๋ยวขยับไปท่านได้ดู โอเคให้ท่านจดจำหน้า ผิวอย่างนี้นะครับจะออกเป็นผิวไฟ นะครับเป็นผิวไฟแดงอยู่อันนี้ก็เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญใช้แหละนะครับแต่ว่าก็ลมดำก็ยังอยู่เยอะอยู่ นะครับนี่ระบุ นะครับ ตัวหนังสือก็จะออกบางๆนิดนึงนะครับถ้าพูดถึงเทียบกับรุ่นแรกๆเนาะ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับตัวหนังสือมันเหมือนความบางจะบางกว่า ไม่ล่ำบึกก็ว่าง่ายไม่หนาเหมือนรุ่น1 2 3นะครับรุ่น1 2 3ตัวหนังสือจะล่ำบึกถ้าท่านติดตามอยู่เนาะจะเห็น ส่วนหน้าไข่เดี๋ยวขยับให้ดูเลย ครับใกล้ จะไม่ให้คลิปมันนานมาก เนี่ยนะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมไม่มีเม็ดพระศกเห็นไหมที่เฮียบอกนะที่เม็ด ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น 1 2 3เนี่ยเขาจะมีตรงบริเวณหน้าเขาเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะเพราะว่า มันคนเดียวไงมันต้องจับเองเนี่ยตรงเนี้ยจะไม่มี ปกติจะ1 1 2 3เนี่ยจะมีเม็ดพระศกตรงเนี้ย1 2 3 4 5เม็ดอะไรเงี้ย แต่รุ่น4นี่ไม่มีนะ ให้ท่านดูเลยนะครับไม่มี นะครับเราหายปลาร้าก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมติดกันเนี่ยเขาขยายมาให้ดูนะครับก็แบ่ง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจมีโค้ดตอกหรือเปล่า นะครับมีถามมันเข้ามาเยอะนะว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยมีโค้ดสามเหลี่ยมเจดีย์อะไรอันน่าเก๊เลยนะครับไม่มีนะครับรุ่นหนึ่งก็ไม่มีตอกโค้ดนะครับไม่มีนะครับไม่มี ตอกที่ว่าอยู่เป็นรูปเจดีย์อะไรเงี้ยไม่มีนะครับอันนี้เป็นรุ่น4นะครับรุ่น4เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอ๋อโอเครุ่น4หมดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวทีนี้ EP หน้าจะได้ ให้ท่านได้ไปเจอกับรุ่น5เดี๋ยวให้ดูก่อนนะไหน ต่อไปรุ่น5เนาะ ครับสำหรับก็คลิปนี้นะครับ ใช้เวลาไป20นาทีก็ยังดีได้2รุ่น <laughs> ได้2รุ่นเป็นรุ่นสำคัญอยู่นะครับแต่ว่าบางทีพวกเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอหรอกเพราะว่าพวกนี้โดนเก็บไปหมดแล้ว1 2 3 4 5เนี่ยนะครับใครมีก็ไม่ยอมเอาออกกันมาแล้วนะครับนอกจากว่าใครได้ราคาจริงๆอย่างเหรียญรุ่นแรกนี่ก็ซื้อขายกันหลายๆแสนแล้วนะครับปี26นะ ซื้อขายกันเหรียญสวยๆเขาว่าซื้อขายกันเป็นล้านแล้วเงี้ยทีนี้เหรียญพวกนี้สร้างตั้งแต่ปี41แล้วเนี่ยรุ่น4เนี่ยนะครับมันก็ใครมีก็คงเก็บไปหมดละ คงไม่มีใครที่จะเอาออกมาแล้วนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้มีเห็นในท้องตลาดว่าง่ายๆ ไม่ค่อยได้มีเห็นในท้องตลาดส่วนรุ่นหนึ่งนะอาจจะมีบ้างเนื่องจากราคาสูงก็คนที่เก็บมาแรกๆก็ อาจจะเอามาเขาเรียกว่าแบ่งเช่าบูชามาปล่อยมาอะไรเงี้ยเอาไปแปลเป็นเงินบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ไป นะครับ อันนี้ก็ยังก็ถือโอกาสนะครับขออนุญาต จบด้วยตรงนี้นะครับในรูปของไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่น4นะครับก็ ให้แต่ละท่านที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับเข้ามาติดตามกันนะครับเฮียจะทำทุกรุ่นเลยนะครับจากหนังสือของวัดเจดีย์เนี่ยนะครับโหหนามากมีอยู่500กว่าหน้าไม่รู้จะใช้เวลากี่วันไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ท่านโชว์ให้ท่านให้หมดให้เร็วที่สุด นะครับแต่ว่าคงจะไม่มีเวลามาชี้เก๊แท้นะแค่ให้ท่านรู้ว่าที่ท่านอยู่นะที่ท่านถืออยู่หรือว่าท่านมีบูชาอยู่เนี่ยมันมีในทำเนียบพระเขาไหมในทำเนียบวัดเขาไหมนะครับบางทีท่านไปให้ไปได้มารูปร่างอื่นแล้วไม่ดูเฮียนพมาตั้งหลายคลิปแล้วของเราทำไมไม่ตรงสักทีไม่เหมือนสักทีให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าของท่านอาจจะไม่ได้ออกจากวัดเจดีย์นะครับอาจจะออกวัดอื่นก็ได้นะครับแต่ที่เขานิยมกันคือวัดเจดีย์ที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยคือวัดเจดีย์นะครับที่เขาเล่นหากันเขาเรียกเล่นจากวัดต้นตำรับ เหมือนหลวงปู่ทวดแต่อย่างที่บอกหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาก็เล่นวัดช้างให้ นะครับออกวัดอื่นก็ได้แต่ว่าราคาก็จะไม่แพงเหมือนวัดช้างให้ไง นะครับออกวัดอื่นก็วัดช้างให้ก็ต้องเล่นทันอาจารย์ทิมด้วย นะครับก็อย่างที่เฮียบอกไปต้องทันอาจารย์ทิมก็คืออาจารย์ทิมเนี่ยตั้งแต่ปี2497ก็จะมาถึงปี2511ท่านสร้าง นะครับเพราะว่าอาจารย์ทิมท่านเสียปี2513รุ่นสุดท้ายของท่านก็คือพุทธซ้อนก็คือหลวงปู่ทวดขี่คอ ที่มีหลวงปู่ทวดขี่อาจารย์ทิมนะครับขี่คอนะครับก็จะเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญขี่คอนั่นแหละครับ นะสร้างปี2511นะอันนั้นมีปี2509ด้วยแล้วก็ปี2511ด้วยอันนั้นนะครับก็เป็นเหรียญยังแพงอยู่นะครับนั่นที่พูดเนี่ยก็คือให้บอกว่า เขาเล่นจากวัดต้นตำรับไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่ก็เหมือนกันนะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยเขาก็เล่นรุ่นต้นตำรับ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเล่นกันที่วัดเจดีย์เป็นต้นตำรับส่วนวัดสระสี่มุมนะครับก็อาจารย์เทิมแกก็ไปสร้างวัดอยู่ที่นั่นแต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่ยอมเขาเรียกว่าถ้าเป็นราคาก็ยังห่างกันเยอะว่ายังห่างกันเยอะนะครับเนาะส่วนวัดอื่นๆนะที่มีทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ท่านก็ผ่านพิธีปลุกเสกท่านก็บูชาได้เลยนะครับแต่ที่เฮียนพพูดนี่คือพูดของวัดสระสี่มุมหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือรวบรวม นะครับรวบรวมการจัดสร้างวัตถุมงคลของวัดเจดีย์นะครับตั้งแต่ปี 2526 ถึงปี 2562 นะครับวันนี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาแล้วก็ติดตามกันในรุ่น 5 รุ่น 6 ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับขออนุญาตลาเท่านี้นะครับ ขอบุญบารมีของ พ่อท่านเจ้าวัดเจดีย์เจ้าวัดวัดเจดีย์ทุกๆพระองค์พ่อท่านเทิมวัดเจดีย์แล้วก็บารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปกป้องคุ้มครองทุกท่านนะครับให้มีโชคลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับสุขอนามัยที่ดีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ